ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายหลายท่านด้วยครับอยู่กับผมเอง BossggAFK All Content Everything นี่ก็ซึ่งตัวอย่างนี้คือ BK แล้วมาจาก BossggAFK ส่วน A ส่วน K แล้วมาจาก BossggAFK All Content Everything นี่เนาะ ซึ่งวันนี้คือวันอะไรเอ่ยเดี๋ยวหยุดก่อนก่อนที่คุณจะคอมเมนต์ว่าทำไมอยู่บ้านยังใส่แมสอยู่ ก็คือผมจะรณรงค์ให้ทุกคนนั้นใส่แมสสวมใส่แมสอย่างถูกต้องวิธีการใส่แมสอย่างเงี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรดีกว่านั่นเองเนาะถ้าใส่ไปก็ไร้ประโยชน์นั่นเองเนาะถ้าเราใส่อย่างงี้ มันลดการป้องกันได้ใช้ได้อยู่นั่นเองเนาะแต่คุณใส่เงี้ยมันก็ลดการป้องกันได้แต่จมูกของเราอ่ะจะได้รับเชื้อเต็มๆนั่นเองเนาะส่วนปากของเราก็ได้รับเชื้อนิดโดยการกรองของเจ้าแมสตัวนี้นั่นเองเนาะโดยผมเองไม่ได้จะสนับสนุน ไม่มีสปอนเซอร์อะไรเกี่ยวกับแมสนะจ๊ะคือพี่สาวผมซื้อแมสมาแล้วแมสผมที่บ้านหมดก็เลยเอาตัวดำนี่มาใช้เลยตัวใหม่ ฝุ่นมันเกิดนิดนึง นั่นเองเนาะ ก็อย่าลืมใส่สวมแมสใส่เลยสวมใส่แมสกันทุกคนนั่นเองก่อนออกจากบ้านใส่แมสใครที่เห็นแบบเอ้ยไม่ใส่แมสก็ไปเตือนเขาหน่อยว่าให้ใส่แมสหากคนนั้นเขาโกรธคุณโทรตำรวจก็แล้วแต่คุณเลยแล้วกันว่าจะจัดการวิธียังไงดีนั่นเองเนาะ เอ๊ะ ทำไมมันคำพูดนี้มันคุ้นๆกับคลิปไหนนี่แหละคือถ้าผมพูดไปมันจะทำให้ชมงงไงอย่างเงี้ยแต่เราก็ช่างเรื่องนั้นก็เถอะคือที่อันนี้ผมนอกเรื่องไว้มึงนะ ที่ธนาคารผมแล้วก็ที่ใกล้ๆที่ทำงานพี่ชายผมเนี่ยมันจะมีคนติดเชื้อ อย่างละที่เลยที่นั้นหนึ่งอ่ะธนาคาร โหไม่มีใคร เข้าไปธนาคารเลยมีคนติดเชื้อคนหนึ่งอ่ะ คือแบบคือให้ท่านผู้ชมหันไปทางซ้ายมือผมอันนี้ทางซ้ายผมนะให้หันไปทางนี้ ท่านผู้ชมบางคน อาจจะแบบดูคลิปแบบแล้วมือท่านผู้ชมทางซ้ายของท่านผู้ชมอันนี้สมมติว่ามือทางซ้ายของท่านผู้ชมเป็นมือนี้นะ เขาอาจจะหันไปทางนี้ก็ได้แต่ เอาง่ายหันซ้ายของแต่ละคนอ่ะซ้ายมือผมอยู่ตรงนี้ซ้ายมือผมอยู่ตรงนี้และหันไป ไอ้ทางนี้คือทางเป็นทางถนน นั่นเองแล้วพอเลี้ยวซ้าย ไอ้ตรงนี้เป็นทางกลางแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินอีกสักพักก็เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมัน น่ากลัวเนาะโควิด -19 เดี๋ยวรอบนี้โคตร เขามีอะไรนะอะไร Counter Strike อะไรเลยผมจำไม่ได้แล้ว Counter Strike นี่นึกถึง Call of Duty เลย โอเคเนาะเราหยุดเรื่องนอกเรื่องกันดีกว่าเนาะผมจะรีบทำคลิปแล้วผมจะไปตรวจคลิปต่อนั่นเองเนาะ โอเคเนาะมันลงมาดูประวัติกันดีกว่าว่าวันฉัตรมงคลหรือวันฉลองพระ อะไรวะลืมเฉยว่าอ่านยังไงหรือวันฉลองพระเศวตนั่นเองเนาะคำนี้อาจจะเป็นคำที่ยากสำหรับใครบางคนเองสำหรับผมก็ยากเหมือนกันครับท่านผู้ชม โอเคเนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่าประวัติมันจะเป็นยังไงในอดีตมีการบันทึกเกี่ยวกับพระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นงานหลวงครั้งแรกในวันที่15พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2393 ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองขอโทษซึ่งเป็นการฉลองพระเศวตฉัตรของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้า เดี๋ยวขอใหม่นะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่4นั่นเองเนาะ จาก เดี๋ยวจะพูดเยอะไป จากแต่เดิมพิธีนี้ถือเป็นงานส่วนของพระมหากษัตริย์ที่จัดขึ้นในเขต พระราชทาน และมีพระราชดำริขอโทษนะใครชื่อคำใครในศัพท์อย่างเงี้ยขอโทษนะผมไม่ได้จะร้อนนะบอกก่อน ควรสม พระมหา อะไรเงี้ยโอ้ยลืมง่ายจังเลย อ๋อรู้แล้ว ถึงไงแล้วลืมมหาเสวตฉันให้เป็นสวัสดีมกใช่สวัส ให้เป็นสวัสดีมงคลไม่ใช่ดีนะสวัสดีดีดี อะไรเริ่มหัวร้อนแล้ว <coughs> แก่ ราชสมบัตินับจาก รัชสมัยของพระองค์วันฉัตรมงคลก็ได้ถูกระบุเป็นวันนักขัตฤกษ์มงคลนับแต่นั้นมานั่นเองเนาะตามธรรมเนียมเดิมแล้วพระราชพิธีฉัตรมงคลที่จัดขึ้นในเดือน6ตามปฏิทินไทย ซึ่งตรงกับเดือนพฤษภาคมตามปฏิทินสากลนั่นเองเจ้าพนักงานทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายในมีหน้าที่รักษาเครื่อง ชู โภค และพระราช นิเวศจะทำพิธีสมโภชเป็นฝ่าย ใน คำแต่ละศัพท์มันยากกันนะอันนี้เป็นประวัติคร่าวๆเองเนาะ ผมจะอ่านแค่นี้พอเพราะเนื่องจากว่าท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่เข้าใจรวมถึงผมด้วยเดี๋ยวผมจะงงไปด้วยโอเคเราข้ามมาเลยแล้วกันเนาะคือมันยาวเหยียดมากถ้าเทียบกับ หมอนไปนี่เหรอก็ ครึ่งประมาณเนี้ย อันนี้คือตัวหนังสือทั้งหมด ถึงเขียนถึงเนี้ยโอเคนะ เรามาดูกันดีกว่ากิจกรรมที่ประชาชนควรทำในวันฉัตรมงคลเราจะทำอะไรกันบ้าง มีทั้งหมด4ข้อ 1 ร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต 2 ถวายพระพรชัย การถวายพระพรชัยคืออะไร อันนี้มันจะนอกเรื่อง หรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจ 3 ประดับธงตามอาคารเรือนเองบาง บ้านเรือเนี่ยจะมีแบบธงชาติไทยหรือธงชาติของเหมือนแบบเป็นธงสัญลักษณ์ของในหลวงอันนั้นอ่ะ 4 ร่วมทำบุญปลูกต้นไม้กิจกรรมจิตอาสาช่วยสังคมโอเคนะ ก็มีทั้งหมดคร่าวๆประมาณนี้นั่นเองเนาะที่ผมรีบทำคลิปไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยว เหมือนครั้งนั้นไงเดี๋ยวต้องง้อสิริสิริช่วยหน่อยสิริบอก ไม่ช่วยค่ะ เดี๋ยวสิริไม่ช่วยผมว่าสิริได้งานเยอะไปแล้วล่ะ <laughs> ก็ คำถามประจำวันนี้เหรอประจำวันนี้นั่นก็คือเดี๋ยวคิดคำถามแป๊บนึงนะโอเคเนาะในคำถามเนี่ย ผมจะเรียกช่วงท้ายนี้ว่าอะไรเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมช่วยคิดกันหน่อยละกันเนาะใน4ช่วงท้ายไม่ใช่เลย ในสิ่งช่วงท้ายแบบอย่างเช่นแบบไอ้พวกคำถามอย่างเช่นคำถาม เล่นเกมอะไรมันเข้ากันกับวันนั้นอะไรต่างๆกันานะถ้าผู้ชมจะให้ผมเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมคิดด้วย เพราะว่าส่วนตัวแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะคิดเยอะไปแล้วล่ะว่าให้ท่านผู้ชมมีส่วนร่วมมั่งดีกว่าเนาะที่ผมแบบ ขยับแขนไม่ใช่นะลองดูนี่ ฝุ่นเว้ย เห็นปะ นั่นแหละฝุ่น มันเกาะไงเลยปัดออกนั่นเองเนาะ ผมลืม โอเคช่วงท้ายในวันนี้ผมเรียกช่วงท้ายก่อนนะเดี๋ยวค่อยเรียกตามชื่อท่านผู้ชมที่ผมนั้นชอบนั่นเองเนาะช่วงท้ายในวันนี้ เรามีคำถามอยู่ว่า นั่นก็คือในกิจกรรมที่ควรทำที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย ในกิจกรรมที่ควรทำในวันฉัตรมงคล4หัวข้อท่านผู้ชมจะเลือกข้อไหนเองเหรอ เดี๋ยวผมบอกให้ว่ามีข้อไหนมั่งท่านผู้ชมผมมีสิวในหัวเนี่ยมันปวดหูแปลกๆตรงเนี้ย เนี่ยประมาณตรงเนี้ย เห็นนะ น่าจะมีสิวในหัวโอ้โหสุดยอดเลยมีสิวในหูด้วย GFK รักความสะอาดจริงๆมาใน4หัวข้อนี้มีอะไรกันบ้างเทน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  เม นั่นก็คือถ่วงเวลาไปก่อนถ่วงเวลาไปก่อน แทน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  โอ้เดี๋ยว มี1ร่วมทำกิจกรรมตักบาตร2ถวายพระพรชัย3ประดับธงชาติตามอาคารเรือนและข้อสุดท้ายคือร่วมทำความดีปลูกต้นไม้กิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือสังคมนั่นเองเนาะท่านผู้ชมจะเลือกอะไรใน4ข้อนี้ก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนั่นเองเนาะหรือจะไปพิมพ์ใน BossggAFK Talking Club เองที่มีแค่3คนเอง ใช่แล้วครับทุกคน มีแค่3คน ว้าวดีจังเลยมีต้อง3ท่านผู้ชมครับ เพราะว่าบ้านนี้เรามีผีสิงเรียบร้อยแล้วไอ้ผมหยอกเล่นนะเฮ้ยเดี๋ยวหลอนจริง โอเคนะ <laughs> เฮ้ยไอ้นี่หลอนจริงละ หลอนจริงแล้ว ความระเบงเป็นบ้านจริง อ่ะนี่อุ่นใจแล้วเปิดทีวีได้แล้ว โอเคก็สำหรับคลิป <laughs> อะไรวะเนี่ยผมพูดเองแล้วหลอดเองโอ้สุดยอดเลย โอเคนะสำหรับวัน ประวัติวันฉัตรมงคลเนี่ยก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้จบนี้คลิปถึงคลิปนี้จะสั้นหรือยาวตามท่านผู้ชมนั่นเอง หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผมกดแชร์กันหน่อยโหลกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่เองเนาะหากคุณคิดว่าการกดไลค์ไม่สะใจพอเสนอคุณมาคอมเมนต์นั่นเองเนาะการคอมเมนต์การแสดงความคิดเห็นอย่างเองเนาะสวัสดีบ๊ายบายครับทุกคนแล้วก็เวลาออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมใส่แมสนั่นเองเนาะโอเคนะดักไว้แล้วเด้อเฮ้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  เฮ้